เรามีการเตรียมแผนหรือว่าเตรียมการรับมือกับอินโดตรงไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดูเทปกันเลยครับว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับในในการดูแผนการเล่นของเขาครับ
อือหือ
อืม
ทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเกมเนี้ยน่าจะเป็นการวัดวัดใจกันด้วยแหละในระดับหนึ่งสำหรับเรากับอินโดสำหรับตัวพี่เองในฐานะกัปตันทีมกดดันหรือว่ามองไว้ยังไงบ้างคะ
อืม ก็ แต่เกมแรกครับก็เราเรามีความมั่นใจ มากขึ้นนะครับในการเล่นแล้วก็อ่าเราจะมองกันแบบเกมต่อเกมครับก็ ก็ ถ้าเราเล่น ตามที่โค้ชบอกแล้วก็มีวินัยในการเล่นผมว่า ผมว่าน่าจะ มีผลงานที่ดีครับมีผลการแข่งขันที่ดีครับผม
ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นกับโค้ชหรือว่ากับเพื่อนๆในทีมอะค่ะเคยมีการคุยกันหรือว่าประเมินกันไหมว่าอินโดมีคนไหนน่ากลัวหรือน่าจับตา
อ๋อก็ต้องเป็นพรุ่งนี้ครับดูดูดูเทปโดยรวมอีกทีนึงครับผม
อือหือแล้วความมั่นใจของเราณตอนนี้กับการเก็บสามแต้มกับอินโดอะค่ะ
ครับตอนนี้ก็ทุกคนมีความมั่นใจอยู่แล้วครับที่จะชนะได้แล้วก็ เราเล่นในบ้านด้วยเราอ่าน่าจะได้เปรียบ ตรงจุดนี้ครับครับผม
อินโดมีกองหน้าโอสัญชาติบราซิล อ่ารูปร่างสูงใหญ่ครับ คิดว่าจะรับมือยังไงครับ
ครับก็ อ่าเราได้อุ่นเครื่องกับทีมอ่า เรียกว่าไงอ่ะในระดับที่ สูงกว่าเราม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 าพอสมควรแล้วก็เจอ อ่าผู้เล่นต่างชาตินี่ก็ก็ก็เยอะเหมือนกันก็น่าน่าน่าจะมี อ่าการรับมือที่ดีได้ครับผมครับ
ครับ